สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแตงโมค่ะ อายุ 27 ปี มาทำงานที่กรุงเทพ แม่บอกว่าพี่สายพิน พี่สาวของฉันไม่สบาย ให้ฉันไปเยี่ยมพี่สาวที่พังงา แม่เป็นห่วงพี่พินมาก เพราะพี่สาวของฉันแต่งงานกับหนุ่มใต้ นานๆจะกลับมาบ้านที แล้วตอนนี้ก็ยังไม่สบายอีก ฉันจึงรับปากแม่ว่าอีก2วันจะเป็นวันหยุดยาว4วัน ฉันจะไปหาพี่สายพินในวันหยุด แม่จะได้สบายใจมากขึ้น คนแก่ยิ่งมีโรคประจำตัว หากมีอะไรมากระทบจิตใจมาก ไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วอีกอย่าง ฉันก็ไม่ได้เจอพี่สายพินนานแล้ว พอถึงวันหยุด ฉันก็เดินทางไปที่พังงาทันที เมื่อไปถึงพังงา พี่วสันต์ พี่เขย กับข้าวโอ๊ต หลานชายตัวแสบก็มารับฉัน น้าแตงโม ข้าวโอ๊ตอยู่นี่ครับ ข้าวโอ๊ตรีบโบกมือให้ฉัน แล้ววิ่งมาหาฉันทันที ข้าวโอ๊ตอายุได้5ขวบแล้ว เป็นเด็กช่างพูด แก่นแก้ว มีความน่ารักสมกับวัยของเขา ฉันโบกมือตอบข้าวโอ๊ต แล้วรีบมาอุ้มหลานชายตัวน้อยทันที พร้อมกับจักกะจี้ไปที่ตัวของหลานชาย หลานชายหัวเราะล่าพอแล้วนะแตงโม เดี๋ยวข้าวโอ๊ตก็ใจขาดตายพอดี เดี๋ยวนะก็ไม่มีหลานชายน่ารักน่ารักแบบข้าวโอ๊ตหรอก เมื่อหยอกล้อกันพอสมควรแล้ว ฉันก็ปล่อยหลานชายลง แล้วหันมาไหว้พี่วสันต์ สวัสดีค่ะพี่วสันต์ สวัสดีแตงโม รีบกลับบ้านเถอะ สายพินทำกับข้าวรอเพียบเลย แล้วพวกเราก็รีบกลับบ้านกัน พอถึงบ้าน ฉันเห็นพี่สาวออกมาต้อนรับหน้าบ้าน ก็รีบวิ่งไปกอดพี่สายพินด้วยความคิดถึง น้ำตาของเราสองพี่น้องก็ไหลออกมา คิดถึงพี่พินจังเลย พี่ก็คิดถึงเหมือนกัน ดูสิ น้องสาวพี่สวยขึ้นตั้งเยอะ ฉันกับพี่สายพินหัวเราะให้กัน แล้วเข้าไปในบ้าน กับข้าวที่โต๊ะเยอะเลย เป็นกับข้าวใต้ทั้งหมด พี่เตรียมไว้ให้ มาถึงภาคใต้ก็ต้องกินอาหารภาคใต้ ฝึกไว้ น่ากินทุกอย่างเลยพี่สายพิน ข้าวโอ๊ตตักอาหารใส่จานของฉัน อันนี้ปลาหมึกผัดกะปิ แล้วก็แกงไตปลา ฝีมือแม่ สุดยอดมากนะนะแตงโม ฉันลองชิมดู โอ้โห สุดยอดจริงๆด้วย น้ามาอยู่4วัน ต้องปรุงแต่งตายแน่เลย ข้าวโอ๊ตจะพาน้าแตงโม เที่ยวให้รอบๆพังงาเลย จะไปดูปะการังใต้น้ำ มีปลาสวยๆ จริงเหรอ งั้นไกด์น้อยคนนี้รีบกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วจะได้มีแรงพาน้าทัวร์ไงครับ แล้วพวกเราก็พูดคุยสนุกสนานถามไถ่ทุกสุขกัน พอตกเย็นพี่สายพินก็บอกว่า โม วันนี้พี่จะให้ข้าวโอ๊ตพาไปเที่ยวชมใกล้ๆ ตอนเย็นๆไปชมพระอาทิตย์ตกที่นั่น จะสวยมากเลย จริงเหรอพี่ ไหนๆก็มาแล้ว พี่อยากให้ดูอะไรสวยๆบ้าง เดินลัดเลาะไปข้างๆบ้านเรานี่แหละ ไม่ไกลหรอก ข้าวโอ๊ตรีบจูงมือฉัน แล้วลากฉันออกมาจากบ้านทันที รีบเลยนะโม นานๆแม่จะใจดีให้ฉันได้ออกจากบ้านสักที แล้วข้าวโอ๊ตก็พาฉันมุดรั้วข้างบ้าน ข้ามไปอีกบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน เสียงหมาเห่าฉันกับข้าวโอ๊ตดังมาก ทำเอาฉันตกใจไปหมด ข้าวโอ๊ตพูดตะโกนเสียงดังว่า เจ้าหลง ฉันเอง ข้าวโอ๊ตไง เมื่อหมาได้ยินเสียงของข้าวโอ๊ตก็รีบวิ่งเข้ามา แล้วทำหางกระดุกกระดิกทันที ฉันมองดูอย่างโล่งอก สักพักก็มีผู้ชายตัวโตสูงโปร่ง เขาสูงราวๆ 185 เซนติเมตรได้ เมื่อเทียบกับฉันแล้วต่างกันลิบลับ ฉันสูงแค่ 156 เซนติเมตร เหมือนหลักกิโลกับเสาไฟฟ้าเลย คนหรือเปรตเนี่ย แต่ต้องยอมรับว่าเขาหล่อมากๆเลยล่ะค่ะ ข้าวโอ๊ตเรียกผู้ชายคนนั้นว่าน้าอาทิตย์ น้าอาทิตย์ครับ แล้วรีบวิ่งไปทางเขา แล้วกระโดดให้เขาอุ้ม เขาก็อุ้มขึ้นมา แล้วเล่นกับข้าวโอ๊ต สักพักเขาจึงมองมาที่ฉัน ข้าวโอ๊ตจึงบอกว่า นี่น้าแตงโมครับ น้าผมเอง แล้วฉันยังเห็นข้าวโอ๊ตกระซิบข้างๆหูของเขาว่า ที่ผมเล่าให้น้าอาทิตย์ฟังไงครับ แต่ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจมากมายว่าเขาจะคุยอะไรกัน แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า ตามผมมาครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเดินเล่นเอง ฉันรู้สึกเกรงใจเขามาก จึงพูดว่า ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไปกับข้าวโอ๊ตก็ได้ละค่ะ เขาไม่ฟังที่ฉันพูด แล้วอุ้มข้าวโอ๊ตแบกไว้บนบ่า ฉันจึงได้แต่เดินแกมวิ่งตามหลังเขาไป เมื่อมาถึงชายหาด ตะวันกำลังจะตกดินพอดี เป็นภาพที่สวยมากๆ ฉันตกตะลึงมากๆ ธรรมชาติช่างสวยงามเสมอ ข้าวโอ๊ตกับเขาก็นั่งอยู่บนโขดหินอีกด้านหนึ่ง ฉันมองเขาอย่างไม่ตั้งใจ เป็นผู้ชายที่หล่อดูนิ่งๆ เป็นตัวของตัวเองสูง สุขุม เขาหันมาสบตาฉันอย่างไม่ได้ตั้งใจ ทำเอาฉันรู้สึกเขินมากๆ รีบถอนสายตากลับมาทันที เขาส่งยิ้มตรงมุมปากให้กับฉัน ฉันก็เผลอส่งยิ้มให้เขาเหมือนกัน พอค่ำแล้วพวกเราก็กลับบ้านกัน ฉันกล่าวขอบคุณเขาอย่างอายๆ ไม่กล้าสบตากับเขา ก่อนกลับ ฉันเห็นเขากระซิบข้างๆหูของข้าวโอ๊ต แล้วก็โบกมือให้กัน พอกินข้าวเย็นเสร็จ ก็แยกย้ายกันไปนอน ฉัน นอนหลับไปแล้วก็ยังฝันถึงเขาอีก พอรุ่งขึ้นข้าวโอ๊ตก็บอกว่าจะพาฉันไปเที่ยวที่เกาะ พี่สายพินกับพี่วสันต์ก็อนุญาตให้ฉันกับข้าวโอ๊ตไปกันสองคน ข้าวโอ๊ตก็พาฉันมุดข้างรั้วเหมือนเดิมไปโผล่ที่บ้านผู้ชายคนนั้น เหมือนเขาจะรอฉันกับข้าวโอ๊ตอยู่เขารีบเดินมา ข้าวโอ๊ตแล้วพูดว่าข้าวโอ๊ตทำไมมาช้าจังแล้วข้าวโอ๊ต ก็ทำปากชี้มาที่ฉันแล้วบอกว่า ก็น้ำโมนะสิครับช้ามาก ฉันจึงเขกไปที่หัวของข้าวโอ๊ตนี่โทษน้าได้ยังไง จำไม่ได้เหรอตอนที่จะมาใครวิ่งจุดเข้าห้องน้ำ ผมเองพังหัวเราะฮือๆไปกันเถอะครับ อะไรนะคะนี่คุณจะไปกับพวกเราเหรอ คุณคิดว่าพี่วสันต์กับพี่พินจะยอมให้คุณไปกับข้าวโอ๊ตสองคนเหรอครับ ไม่น่าล่ะพี่สายพินถึงปล่อยให้ฉันกับข้าวโอ๊ตออกมาง่ายๆแบบนี้ ฉันไม่อยากไปกับเขาเลย ฉันรู้ตัวเองดี ว่ารู้สึกหวั่นไหวและใจสั่นทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้ๆเขา ระหว่างที่พวกเรากำลังเดินทาง ข้าวโอ๊ตพูดขึ้นว่าน้าทิพย์ครับน้าทิพย์ พาน้าแตงโมไปเที่ยวคนเดียวได้ไหมครับ พอดีผมปวดท้องครับผมคงไปไม่ได้ คงทำให้น้าหมดสนุกแน่ นานๆน้าแตงโมจะมาเที่ยวสักครั้ง ฉันพูดว่าน้าไม่ไปแล้ว ไว้ไปวันหลัง น้าค่อยไปก็แล้วกัน ข้าวโอ๊ตก็ไม่ยอมแล้วยังบังคับ และพูดโน้มน้าวจนฉันยอมแพ้แล้วก็ไปเที่ยวกับเขาสองคน คุณแตงโมเรียกผมว่าพี่อาทิตย์ก็ได้นะครับ ได้ค่ะพี่อาทิตย์ เมื่อมาถึงเกาะเล็กๆที่นี่มีบ้านหลังเล็กๆอยู่เป็นบ้านของผมเองครับ น่ารักจังค่ะเป็นเกาะที่สวยมากๆเลย งั้นเราเก็บของกันก่อนเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆเกาะ ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น แล้วเดินลงมาเห็นพี่อาทิตย์ ใส่เสื้อกล้ามและกางเกงขาสั้นเผยให้เห็นกล้ามเนื้อที่แน่นมากๆผิวสีเข้มดูแข็งแรงและมีเสน่ห์มากๆทำเอาฉันรีบเบือนสายตาไปทางอื่นทันที พี่อาทิตย์มองมาที่ฉันแล้วพาฉันเดินไปรอบๆเกาะ เป็นเกาะที่สวยมากๆเลยค่ะทรัพยากรยังอุดมสมบูรณ์มีสัตว์เล็กๆที่ฉันไม่เคยเห็นวิ่งไปมามันทำให้ดูมีชีวิตชีวา ฉันดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามชวนให้น่าหลงใหล ขณะเดินไปมาไม่ทันระวังเดินตกหลุมเท้าพลิก ฉันส่งเสียงร้องด้วยความตกใจและเจ็บปวดมากๆพี่อาทิตย์รีบเข้ามาดูโชคดีที่ฉันพกยาหม่องมาด้วยพี่อาทิตย์เลยช่วยทายาหม่องบริเวณที่เจ็บทำให้รู้สึกดีขึ้นมากทีเดียว ทันใดนั้นบรรยากาศรอบๆก็มืดครึ้ม ฟ้าฝนเริ่มโปรยปรายลงมา พี่อาทิตย์ก้มลงอุ้มฉันขึ้นมา เขาแรงดีมากๆยกฉันอย่างเบาหวิวเลยหัวใจของฉันตุ้มๆต่อมๆ รู้สึกว่าตัวเองตัวร้อนไปหมด รู้สึกเกร็ง และไม่กล้าขยับเขยื้อนไปไหน เขาพาฉันเข้าไปในถ้ำเล็กๆเพียงพอที่เราสองคนจะอาศัยอยู่ได้ ข้างนอกฝนเริ่มเทกระหน่ำลงมาอย่างแรงอากาศหนาวมากๆทำเอาฉันตัวสั่นไปหมด ลมหายใจของพี่อาทิตย์ลดลงที่มาที่หัวของฉัน เสียงคำรามของฟ้าดังสนั่นทำเอาฉันตกใจ รีบกอดพี่อาทิตย์ทันทีพี่อาทิตย์รีบบอกว่าไม่เป็นไร ที่นี่ฝนตกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มือของพี่อาทิตย์ลูบขึ้นลงที่หลังของฉันเป็นการปลอบใจ แล้วพี่อาทิตย์ก็มองมาที่ฉันแล้วพูดว่าไม่ต้องกลัวนะ อยู่กับพี่แล้วจะปลอดภัยพี่อาทิตย์มองมาที่ฉัน แล้วพูดว่ารู้ไหมว่าพี่ชอบแตงโมมากชอบตั้งแต่ที่ข้าวโอ๊ตเล่าเรื่องของแตงโมก่อนที่แตงโมจะมาอีก ทำให้พี่อยากเจอตัวจริงของแตงโมมาก แตงโมน่ารักจังตัวเล็กตาโตและที่สำคัญนิสัยดีมากๆเข้ากับพี่ได้ดี พี่อยากเป็นแฟนกับแตงโมแตงโมจะยอมเป็นแฟนพี่ไหม เพื่อนโดนผู้ชายขอเป็นแฟนซึ่งซึ่งหน้าก็ทำเอาฉันเขินไปหมด แล้วแตงโมล่ะคิดว่าพี่เป็นยังไงบ้าง คือ โมก็ชอบพี่อาทิตย์เหมือนกันค่ะฉันตอบแบบจริงจัง แต่เสียงเบาด้วยความเขินอายเราสองคนเพิ่งเจอกันในช่วงเวลาสั้นๆ แต่แตงโม เหมือนกับรู้จักพี่มาก่อน เราดูๆกันไปก่อนสักพักได้ไหมถ้าพี่ผ่านโปรแล้วเราค่อยว่ากัน ฉันไม่อยากพูดมากได้แต่ส่งสายตาบอกให้เขาก้มลง หอมแก้มเขาฟอดใหญ่ มีหรือที่เขาจะยอมปล่อยให้ฉันไปง่ายๆ บรรยากาศข้างนอกฝนตกข้างในหนาวจับใจแบบนี้ จินตนาการเอาเองแล้วกันนะคะว่าฉันกับเขาจะทำอะไรกันต่อ จบแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามให้รถด้วยนะคะขอบคุณค่ะ